ไปต่อกันที่เรื่องของการลงทุนกันสักหน่อยนะคะ แม้ว่าสัญญาณจะค่อนข้างชัดจากทางแบงก์ชาติว่าจบรอบดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะ แต่ทำไมหุ้นไทยยังไม่ขยับขึ้นสักทีนะคะ หรือเรามีอะไรบางอย่างที่รออยู่นะคะ รวมถึงนักลงทุนต่างชาติโฟลว์ก็ยังไหลออกเมื่อวานนี้ก็ยังขายสุทธิไปกว่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะ เดือนนี้ขายไปแล้ว สองหมื่นสามพัน ล้านบาท Year to date เนี่ยขายสุทธิไปเกือบ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทด้วยนะคะ ไปคุยเรื่องนี้พร้อมกันดีกว่าว่าหุ้นไทยยังไงดีนะคะ ทำไมยังดิ่งแบบนี้กับทางด้านของคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริหารการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนาสินนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอสคะ
เอ็ดดี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเฟิร์น สวัสดีครับพี่วิทย์ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเอาถามถามก่อนเลยครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยไทยเองหลายคนมีการคาดการณ์นะครับบอกว่าสิ้นสุดการจบรอบการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว เป็นไปได้ที่จะเป็นแบบนั้น ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ prospect ด้านหน้าของหุ้นไทยเป็นยังไงครับเอ็ดดี้ครับ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าการส่งสัญญาณแบบนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นภาพบวกเล็กน้อยนะครับต่อความชัดเจนในการบริหารจัดการด้านนโยบายการเงินของธปท.นะครับ
อืม
ซึ่งก็จะส่งผลต่อตัวภาคธุรกิจรวมนะครับ ให้สามารถบริหารจัดการได้ แล้วก็แนวโน้มของกำไรบริษัทจดทะเบียนระยะถัดไปนะครับ ก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะครับ ขณะที่แรงกดดันด้านดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นตัวถ่วงทิศทางการลงทุนในเรื่องตัว earning yield gap นะครับ ที่ทำให้แคบลงนะครับ ก็น่าจะเป็นภาพที่ price in เข้าไปเต็มที่ในราคาแล้วนะครับในภาพรวมเนี่ยผมคิดว่า ประเด็นนโยบายของภาครัฐที่ชัดเจนขึ้นตัวธปท.ที่ชัดเจนขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ได้ทำให้ตัวตลาดหุ้นเองเนี่ยนะครับในระยะถัดไปมีโอกาสที่จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาครับผม
อืม จริงๆน่าจะฟื้นแต่เมื่อวานนี้ก็ลงไปอีก สิบห้า จุดนะคะ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเกิดอะไรขึ้นยังมีอะไรกังวลอยู่มากกว่าปัจจัยบวกที่เข้ามาบ้างคะคุณเอส
ครับ คือต้องบอกว่าภาพของตลาดโลกเองก็ผันผวนคล้ายๆกันหมดนะครับในช่วง
อืม
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ภาพหลักยังเป็นเรื่องตัว ทิศทาง higher for longer นะครับ สัญญาณจาก dot plot ของเฟดเองเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวที่
อืม
กดดันทิศทางการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมถึงตัวค่าเงินบาทเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ายังอ่อนค่าแล้วก็ยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่นะครับ ภาพของตัวค่าเงินที่ยังดูเหมือนไม่มีเสถียรภาพนะครับ ก็เป็นจุดที่ทำให้นักลงทุนเองเนี่ยยังค่อนข้างมีความกังวลต่อการลงทุนนะครับ ต่อภาวะความเสี่ยง outflow นะครับ และเมื่อวานนะครับ ใครที่เล่น ที เอฟ เอ็กซ์ เองเนี่ยก็จะรู้ว่า Rollover Day เนี่ยนะครับ เป็นวันที่ตลาดจะผันผวนมากพิเศษอยู่แล้วนะครับ เราเห็นมาหลายครั้งแล้วนะครับว่าวันในการเปลี่ยนสถานะแต่ละซีรีส์นะครับ
อืม
อย่างเมื่อวานเป็นซีรีส์ U เป็นซีรีส์ Z เนี่ย มันมักจะมีความสวิงนะครับ เคยบวกเคยลบนะครับ สองสาม รอบเราก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ เพราะเมื่อวานเองเนี่ย ธุรกรรมของตัวนักลงทุนต่างชาติที่มี net short position กว่าเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น contract นะครับ ก็มีการ roll over เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในภาพรวมผมคิดว่าความผันผวนตลาดในวันนี้จะลดน้อยลงนะครับ
อืม
ขณะที่ปัจจัยภายในเองเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเศรษฐกิจของไทยในช่วง คิว สี่ เราสามารถคาดหวังบวกได้นะครับ โมเมนตัมภาคการส่งออก
อืม
ภาคบริการการท่องเที่ยว การบริโภคที่จะดีขึ้นตามนโยบายภาครัฐเองเนี่ย ตัวนี้ยังไม่ได้ price in เข้ามาในราคาหุ้นนะครับ ในภาพรวมก็มีโอกาสครับที่ตลาดเองจะ reaction ดีขึ้นในระยะถัดไปครับผม
ค่ะ
ครับขอคุยกันเรื่อง Fund Flow ครับเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปี
ครับ
year to date นะครับขายไปซัดกันเข้าไป หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาทพอเห็นสัญญาณในการที่จะมีการกลับทิศมี Inflow กลับมาบ้างหรือยังครับ
ครับคือต่างชาติปีที่แล้วเนี่ยนะครับซื้อหุ้นไทยไป สองแสน กว่าล้านบาทแล้วปีนี้เป็นปีที่ค่าเงินบาทสวิงนะครับจากวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นที่แข็งกร้าวของเฟดนะครับแล้วก็ดึงกระแสเงินไหลออกกลับไปประมาณสักเกือบๆ
อืม
หนึ่งจุดหก แสนล้านแล้วนั่นก็หมายความว่าจริงๆยอดที่เหลืออีกประมาณสัก สี่หมื่น ล้านนะครับก็ถือว่าไม่เยอะมากแล้วนะครับ ขณะที่ภาพของตัวสัญญาณ bond yield สหรัฐที่เร่งตัวขึ้นมานะครับจาก dot plot สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าจริงๆแล้ว bond yield สิบปีน่าจะใกล้ๆจุดที่จะเป็นโซน peak เราเหมือนกันนะครับแล้วก็นโยบายการเงินบ้านเราที่ดูเหมือนมีความชัดเจนขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเริ่มสร้างเสถียรภาพตัวค่าเงินบาทนะครับไม่เกินสามสิบเจ็ดบาทต่อดอลลาร์ขณะที่เศรษฐกิจภายในเนี่ยมันกำลังอยู่ในจุดที่กำลังฟอร์มตัวฟื้นตัวดีขึ้นนะครับเราอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณนักเที่ยวจีนนะที่ไตรมาสสามหลายคนอาจจะผิดหวังหน่อยๆนะครับอาจจะเร่งขึ้นตั้งแต่
อืม
Golden Week สัปดาห์นี้เพราะว่าถ้าไปดูขาต่างประเทศเองเนี่ยเราเห็นตัว เอ่อ outbound ของตัว international flight นะครับของจีนเองเนี่ยออกมาเร่งตัวเลยแล้ว destination หลักก็คือเป็นบ้านเราด้วย
อืม
สัดส่วนโดยรวมแบบนี้นะครับน่าจะทำให้ตัวทั้งการส่งออกนะครับภาคบริการนะครับการบริโภคของเราเนี่ยที่ดีขึ้นผมเลยคิดว่าตัวนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยนะครับจะมีโอกาสกลับสถานะในช่วง quarter สี่นะนะครับเพราะฉะนั้นจับตาดูครับ
อืม
ขณะที่ตลาดหุ้นไทยเลเวลต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย valuation พี อี นะครับประมาณสัก สิบสี่จุดหก สิบสี่จุดเจ็ด เท่านะครับ discount จากค่าเฉลี่ยเกือบๆสามเท่าแล้วนะครับค่าเฉลี่ยหุ้นไทยสิบปีเนี่ยเราเทรด พี อี ประมาณสัก สิบเจ็ดจุดสาม นะครับนั่นหมายความว่าตลาดเองเนี่ยอยู่ใน
อืม
value zone นะครับเพราะฉะนั้นด้วยภาพรวมถ้าค่าเงินเริ่มนิ่งขึ้นนะครับภาพตัว bond yield สหรัฐไม่ได้เร่งกว่านี้มากผมคิดว่า ทิศทาง fund flow มีโอกาสหมุนกลับเข้ามานะครับโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียที่สัญญาณโดยรวมเนี่ยเริ่มมีภาพที่เป็นบวกเล็กๆเหมือนกันเพราะว่าตัวเลขดัชนีชี้นำเศรษฐกิจจีนเองเนี่ยเริ่มมีสัญญาณกระเตื้องขึ้นมาบางส่วนแล้วครับ
อือฮึ ค่ะ ทีนี้หนึ่งประเด็นนะคะที่เรารายงานกันมาตลอดก็คือความกังวลใจจากนักเศรษฐศาสตร์ต่อนโยบาย Digital Wallet นะคะว่าเงินที่มาเนี่ยจะเป็นยังไงนอกงบประมาณหรือเปล่าจะส่งผลต่อเครดิตเรตติ้งไหมประเด็นนี้ส่งผลกดดันต่อภาพการลงทุนด้วยไหมคะ
ครับคือในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนึงที่ทำให้บรรยากาศลงทุนภายในเนี่ยแย่ลงนะครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยใช้เงินเยอะนะครับแน่นอนแล้วก็ความเสี่ยงต่อ
อืม
credit rating ก็ต้องบอกว่ามีแหละนะครับแต่ถ้าเราไปดูโครงสร้างหลักๆเนี่ยนะครับคือ
อืม
credit rating หลักๆเนี่ยนะครับในส่วนตัวไทยเนี่ยเขาจะดูสองส่วนหลักๆเลยนะครับหนึ่งก็คือ ความเสี่ยงด้านการเมืองนะครับเพราะที่ผ่านมาเรามีปัญหาการเมืองเยอะนะครับก็ต้องบอกว่าการเมืองเพิ่งมีการ
อืม
transition มาเพราะฉะนั้นในภาพรวม risk ด้านการเมืองน่าจะแผ่วลงไปนะครับอันที่สองคือเขา point ในเรื่องตัว สถานะการคลังที่เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับโครงสร้างของเราเนี่ยต้องบอกว่า reserve สูงนะครับแล้วก็ฐานะการคลังตัวนี้หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เราก็อยู่มาสักหกสิบเอ็ดนะครับถ้าเราดูนะครับคาดการณ์ในเรื่องตัวการใช้จ่ายภาครัฐเองเนี่ยในช่วง
ค่ะ
สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็น หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยดีขึ้นมานะครับประมาณสัก หก สิบสี่ หกสิบห้า ก็ยังอยู่ในกรอบวินัยทางการคลัง แล้วก็ถ้าเราบริหารจัดการในเรื่องการชำระหนี้คืนนะครับ เป็นแผนออกมาด้วยเนี่ย ผมคิดว่าจริงๆ risk ตรงนี้อาจจะยังไม่เกิด ขณะที่การกระตุ้นนะครับผ่านนโยบายการคลังระยะสั้นเนี่ย มันจะทำให้ตัว growth หรือว่าฐานของตัวหารเนี่ยมันโตขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในระยะ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีข้างหน้าเนี่ย การปรับลดเครดิตเรตติ้งแรงๆของบ้านเรายังไม่น่าจะเกิดนะครับ คือการลดขั้นเนี่ยนะครับผมว่าไม่เกิด
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดจะมี risk หน่อยๆ ถ้าสถานการณ์ภายนอกโดยรวมไม่ค่อยดี ก็เป็นไปได้ว่าการปรับ outlook อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองต้องบอกว่า
อืม
ตลาดอาจจะ panic เรื่องนี้มากเกินไปนะครับ ถ้าไปดูมิติเชิงโครงสร้างเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเอฟเฟกต์ยังไม่เยอะมากครับผม
อืม
ครับทีนี้ถามเพิ่มเติมอย่างนี้ครับมาเรามองดูปัจจัยบวกมันก็มีปัจจัยลบมันก็มีมีปัจจัยอะไรบ้างที่เราควรจะโฟกัสเป็นพิเศษทั้งปัจจัยเสี่ยงปัจจัยที่จะเป็นโอกาสในอนาคตนะครับ
ครับ ครับ ครับเอ่อปัจจัยบวกเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องตัวสัญญา สี่จี นะครับมีผลต่อการลงทุนในเอเชียเยอะ ต้องบอกว่าตัวเลขช่วงเดือนแปดรอยต่อเดือนเก้าเนี่ยมันเริ่มกระเตื้องขึ้นจริงๆนะครับทั้งในส่วนตัว Industrial Production นะครับแล้วก็กำลังซื้อรวมไปถึงภาคของการท่องเที่ยวของจีนนะครับภาคบริการเขาเนี่ยก็เริ่มมีการกระจายตัวมาภูมิภาคต่างๆมากขึ้น อันนี้เป็นคีย์สำคัญเรื่องนึงนะครับเอ่ออันที่สองเนี่ยนะครับติดตามนิดนึงนะครับเรื่องตัว government shutdown ของสหรัฐเองเนี่ยข่าวร้ายจะเป็นภาพบวกนะครับเพราะตอนนี้ตลาด price in เรื่องลบมาเยอะนะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยลงมาแล้วประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเรื่องนี้นะครับแล้วก็สุดสัปดาห์นี้เราก็ทราบกันว่า shutdown ไม่ shutdown คือถ้า shutdown แน่นอนครับยิวสหรัฐเนี่ยจะลงเพราะว่าสีสหรัฐมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าตลาดเนี่ย
อืม
price in ขาลบไปแล้วเนี่ยมีโอกาสครับว่าเอเชียซึ่ง impact ต่อเรื่องนี้อาจจะไม่เยอะมากเนี่ยอาจจะฟื้นตัวในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดดีลกันได้เลยนะครับเนื่องจากตลาดมันก็ลงมาก่อนแล้วนะครับพี่วิทย์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการคลายนะครับตลาดก็ดีดเลยดีดแรงได้ด้วยนะครับผมเลยคิดว่า
อืม
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยภาพตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่ตลาดมันค่อยๆซึมซับเข้ามานะครับส่วนอีกเรื่องที่ต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องตัวเอ่อ trade war นะครับที่ถ้าเกิดรุนแรงมากขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ตัวเศรษฐกิจโลกโดยรวมเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับและประเด็นสุดท้ายเป็นคีย์สำคัญเลยต่อทิศทางนโยบายการเงินของทั้งโลกก็คือถ้าราคาน้ำดิบนะครับแรงเกินหนึ่งร้อยเหรียญต่อ
อืม
อืม
บาร์เรลอันนี้ให้ระวังนะครับการกลับมาของ global reflation นโยบายการเงินที่เราคิดว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยๆแตะเบรกแล้วก็ผ่อนคลายเป็นบรรยากาศที่ดีกับการลงทุนเนี่ยมันจะไม่เกิดครับมันจะมีวงจรดอกเบี้ยที่ดีดขึ้นมาอีกรอบนึงอันนี้ต้องบอกว่าระมัดระวังเรื่องราคาน้ำมันเป็นภาพหลักเลยครับผม
อืม หนังคนละม้วนเลย ค่ะ อืม ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อสักครู่เราคุยถึง earning yield gap นะคะ ที่น่าจะลดลงแต่ว่าตัว
ครับ
เอ่อ bond yield สิบ ปีอะค่ะ เนี่ยที่มันพุ่งสูงขึ้นมา แล้วก็แตะระดับสูงสุดในรอบ สิบ ปี ตรงนี้มีผลต่อนัยยะการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงด้วยไหมคะ
ครับก็มีครับแต่ว่าตลาดเองก็จะ price in ในจุดที่ yield วิ่งขึ้นมาแรกๆนะครับคุณเฟิร์นเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเองเนี่ย
อืม
ผมก็ต้องบอกว่า สัญญาณของตัวแบงก์ชาติบ้านเราก็แตะเบรกแล้วนะครับว่าดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับนี้น่าจะเหมาะสมไปอีกระยะหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยเมื่อวานนะครับคุณกุสบี้เริ่มออกมาโทน dovish แล้วนะครับจากที่วันก่อนเขาพูดค่อนข้าง hawk เนี่ยนะครับเพราะว่าเห็น
อื ม
cycle ของตัว property sector ของ ยู เอส ค่อนข้างจะน่ากังวลเลยนะครับในขาตัว
อืม
pending home sale ออกมาแย่เนี่ยมันจะ imply ภาพของตัว existing home sale ในระยะถัดไปชะลอลงเพราะฉะนั้น cycle ของ property ในสหรัฐนะครับจะเริ่มเป็นเทรนด์ slow down ลงเพราะฉะนั้นจำเป็นเหมือนกันที่เฟดเองเนี่ยอาจจะต้องมานั่งพิจารณาอีกรอบหนึ่งว่าเฮ้ยไอการที่เขาจะส่งสัญญาณแข็งกร้าวมากๆเนี่ยขณะที่ inflation ตัวแปรหลายตัวมัน imply ภาพกำลังจะลงนะครับแล้วก็เกิดโชคดีหน่อยราคาน้ำมันไม่ได้วิ่งทะลุร้อยเหรียญเนี่ยอาจจะต้องถึงสัญญาณที่ต้องกลับมาโทนเป็น dovish เพราะในภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าบรรยากาศการลงทุนเองเนี่ย price in เรื่องร้ายๆมามากพอสมควรแล้วนะครับแต่สิ่งนึงที่เราต้องตามดูจากจุดนี้ก็คือ
อืม
สัญญาณนโยบายการเงินที่อาจจะต้องตรึงระยะเนี้ยนะครับสูงไปอีกระยะหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดความผันผวนของค่าเงินแล้วก็เศรษฐกิจของ emerging market นะครับในโซน ตัวอเมริกาใต้นะครับหรือว่าตัวยุโรปตะวันออกอย่างไรบ้างเพราะว่ากลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่เปราะบางต่อสัญญาณดอกเบี้ยสูงดอลลาร์แข็งค่านะครับส่วนในเชิงกลับกันก็หุ้นบ้านเราจริงๆก็ค่อนข้างบวกต่อตัวสัญญาณของตัว bond yield ที่สูงนะครับกลุ่มแบงก์กลุ่มประกันเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า earning revise up ในปีหน้าประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากดอกเบี้ยที่ shift ขึ้นมาครับผม
อืม
ครับทีนี้ครับมาอีกส่วนหนึ่งกันบ้างตอนนี้ก็เดินหน้าเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายแล้วนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องของกลยุทธ์การวางแผนการลงทุนการจัดพอร์ตมีข้อแนะนำอย่างไรบ้างครับ
ครับเมื่อกี้ผมแตะไปแล้วนิดนึงนะครับว่าตอนนี้เซ็ตอยู่ในโซน valuation ที่มี discount จากค่าเฉลี่ยนะครับมองไปปีหน้าเนี่ย เอ่อเราจะเห็นการปรับประมาณการ จี ดี พี ของไทยขึ้นนะครับแล้วก็ consumption ก็จะถูก up ขึ้นด้วยเพราะแบงก์ชาติเนี่ยเริ่มนำร่องแล้ว consensus จะไม่มีการปรับขึ้นเลยนะครับ จี ดี พี ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับ consensus ทำ สามจุดห้า สามจุดหก ต้องบอกว่าเป็น upside งั้นตลาดเองจะกลับมามองที่รอบของการบริโภคภาคบริการที่จะเร่งขึ้นนะครับแล้วก็กระแสของตัวเศรษฐกิจจีนที่ค่อยๆกระเตื้องขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ หุ้นอิงกับ demand จากจีนก็น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นหลักๆเองเนี่ยอยากให้จับตาดูครับ เอ โอ ที นะครับ เอราวัณนะครับหุ้นการบริโภคอย่าง ซี พี ออล ซี พี Extra นะครับแล้วก็รวมไปถึงหุ้นอิงเศรษฐกิจจีนอย่างตัว เอส ซี จี พี Packaging นะครับอาจจะเป็นอะไรที่สร้างผลตอบแทนสูงต่างนะครับช่วงที่จังหวะตลาดฟื้นตัวขึ้นมาได้ครับผม
มีคำถามจากคุณผู้ชมน่าสนใจทีเดียวนะคะ คือเราเห็นฝั่งของเฟดเนี่ยเขาพูดถึงตัว higher for longer นะคะ คุณพิพัฒน์ก็เลยถามมาว่าบ้านเราล่ะ เราจะเป็นทิศทางเดียวกับเฟดด้วยหรือเปล่า มองยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ครับจริงๆเราคิดว่าดอกเบี้ยนโยบายของไทยถึงปลายทางแล้วนะครับแล้วก็น่าจะตรึงเลเวลนี้นะครับไปอย่างน้อยๆจนถึงประมาณสัก ครึ่งแรกของปีหน้านะครับส่วนครึ่งหลังเองจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเหมือนวงจรที่เฟดน่าจะเริ่ม
อืม
action ไหมเนี่ยก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับว่าทิศทางเงินเฟ้อมันลดลงมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ในส่วนตัวภาพรวมเศรษฐกิจนะครับแรงส่งเชิงบวกยัง เป็นในทิศทางที่ดีนะครับหรือว่าอาจต้องมีการกระตุ้นเพิ่มเติมนะครับผมคิดว่าแบงก์ชาติเองเนี่ยนะครับน่าจะมีข้อมูลมากเพียงพอแต่อย่างน้อยๆครับผมคิดว่าวงจรดอกเบี้ยจะคล้ายๆกันก็คือจากจุดนี้ไปมีโอกาสจะตรึงไปถึงครึ่งแรกของปีหน้าครับผม
อือฮึ
ครับนี่ครับมาอีกส่วนหนึ่งกันบ้างค่าเงินบาทก็อ่อนลงไปเรื่อยๆนะครับอ่อนลงหัวรุนแรงมีสัญญาณไหมครับว่าจะมีการกลับทิศกลับมาแข็งค่าขึ้นบ้างอะไรเป็นปัจจัยสำคัญในการชี้ขาดครับ
ครับ ครับจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ค่าเงินบาทดูเอ่อ under value มากนะครับจริงๆค่าเงินบาทควรจะแข็งกว่านี้แต่ว่ามันโดนปกคลุมด้วยภาพ
อืม
higher for longer นะครับแล้วก็จิตวิทยาลบหลายๆส่วนเข้ามานะครับจนทำให้ตัวเงินบาทเนี่ยเกิดเทรนด์ที่เป็น overshoot อ่อนค่าเกินจริงนะครับเรานึกง่ายๆครับพี่วิทย์ตัวเลขเดือนแปดของการส่งออกไทยเนี่ยนะครับมันเริ่มมีสัญญาณที่เป็นบวกละกลับมาโตแล้วก็ภาพนี้นะครับอาจจะเซอร์ไพรส์นะครับตัวคาดการณ์ของตลาดแต่ทางเราเองเนี่ยนะครับ macro strategist ของเรามีการดูตัวเลขพวกนี้นะครับ ในโซนเอเชียเราเห็นสัญญาณแล้วภาคการผลิตของเอเชียกำลังฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นการกลับมาฟื้นตัวของอุตสาหกรรมส่งออกทำให้เราเริ่มกลับมาเกินดุลการค้านะครับอย่างต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีนี้ส่วนดุลบริการเองเนี่ยนะครับรอช่วง Golden Week จะเป็นตัว imply ครับว่าเฮ้ยถ้ามันเร่งมากๆของจีนเข้ามาในบ้านเราเองเนี่ยภาคบริการน่าจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นสองส่วนนี้ครับจะทำให้ตัว ดุลบัญชีเดินสะพัดของไทยพลิกกลับมาเป็นบวกในช่วง quarter สี่นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยค่าเงินบาทใกล้จุดที่จะมีการกลับข้างแล้วผมแอบคาดหวังนะครับว่าค่าเงินบาทเองเนี่ยจะไม่เกินสามสิบเจ็ดบาทต่อดอลลาร์แล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยโทนจะเริ่มมีการกลับทิศนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นใน quarter สี่อาจจะเป็นจุดของการแรลลี่รอบใหม่นะครับลองจับตาดูครับ
อืม ค่ะ หลังจากที่เราเขาเรียกว่าเหนื่อยมาตลอดทั้งปีนะคะ ก็หวังว่าปลายปีก็น่าจะเป็นช่วงที่ทำให้ใครหลายคนมีความสุขได้นะคะ จากแรลลี่รอบใหม่ที่คุณเอ็ดบอกไว้ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะคะ ดังนั้นแบงก์ชาติส่งสัญญาณชัดเจนนะคะ ว่าน่าจะอยู่ระดับดอกเบี้ยที่เหมาะสมแล้วนะคะ การจบรอบขาขึ้นจากนัยยะนี้นะคะ ก็น่าจะส่งผลบวกต่อบรรยากาศการลงทุนนะคะ ไตรมาสสี่น่าจะเป็นการแรลลี่ที่สดใสนะคะ ในมุมมองของคุณเอสนะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เนื่องจากว่าเราเห็นภาคการส่งออกเริ่มฟื้นตัวนะคะ จีนเริ่มดีขึ้นนะคะ ทั้งมิติของการท่องเที่ยวการส่งออกแล้วก็อาจจะส่งผลมายังการบริโภคด้วยนะคะ ส่วน valuation ของเราตอนนี้ก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ ที่ สิบเจ็ดจุดสาม เท่าเนี่ย ตอนนี้แค่ประมาณ สิบสี่ เท่าเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นถ้ามองต่อก็ต้องตามกัน สาม ประเด็นค่ะ อเมริกาชัตดาวน์หรือเปล่า หนึ่ง ตุลาคมนี้ Tech War จะส่งผลมากน้อยแค่ไหน แล้วก็สิ่งที่ต้องตามกันอย่างใกล้ชิดคือราคาน้ำมันจะดีดแรงจนกระทั่งกลายเป็นปัจจัยดันเงินเฟ้อรอบใหม่หรือเปล่าด้วยค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ